ปี 2059 สงครามและการรั่วไหลของนิวเคลียร์แพร่กระจายไปทั่วโลก ไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต และอารยธรรมสูญสิ้น ความรู้ความสามารถส่งต่อด้วยการเล่าปากต่อปาก สัตว์ประหลาดออกอาละวาด อารยธรรมมนุษย์ใกล้พังทลาย ไอ้พวกสัตว์เนรฉาน3 วัน 3 คืนแล้วนะ จะไล่งับอะไรกันนักกันหนา ไม่ยอมหรอกโว้ยเข้ามา ไง อ่ะเฮ้ยโดนจนได้อ่ะไอ้เจ็บอ่ะ ไอ้อ่ะออกไปนะไอสัตว์เดรัจฉานอ้าวแล้วสัตว์ประหลาดล่ะนี่มันต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็ที่นี่มันที่ไหนอ่ะแล้วทำไมมือฉันมันถึงได้เล็กขนาดนี้แล้วเนี่ยและหำฉันมันจะเหลืออะไรวะเนี่ยใบหน้าเองก็เอา เล็กเหมือนกันดวงดาวสีน้ำเงินนั้นปกติแล้วจะไม่มีต้นไม้หรือใบหญ้าอะไรเลยอากาศก็จะไม่บริสุทธิ์แบบนี้แต่ที่นี่อากาศกลับบริสุทธิ์เหมือนที่คนแก่เคยเล่าถึงที่นี่มันต้องไม่ใช่ดาวสีน้ำเงินแน่ๆเลยหรือว่านี่ฉันทะลุมิติมาอย่างนั้นเหรอ
มาแล้วเหรอ
ฮะ เสียงนั้นมันมีคนอยู่ที่นี่ผู้คนที่เอาชีวิตรอดที่ดวงดาวสีน้ำเงินนั้นผู้คนเพื่อเอาตัวรอดแล้วนั้นทำได้แม้กระทั่งการเข่นฆ่ากันเองไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหนหรือเป็นยังไงแต่ร่างกายของฉันตอนนี้นั้นอ่อนแอเป็นอย่างมากควรหลบซ่อนไว้ก่อนถ้าเทียบกับสัตว์ประหลาดแล้วคนยังน่ากลัวเสียยิ่งกว่า ฉันมาแล้วเสียงนี่มันมาจากทางนั้นนะนั่นมัน
เล้าโจมาโลหิตชั้นนักพรตห้าวเสวียน วันนี้จะขอกำจัดนายให้สิ้นซาก
<laughs> เราทั้งสองนั้นต่างผ่านด่านครองระดับ3ด้วยกันทั้งคู่ ใครจะอยู่ใครจะไปยังไม่แน่หรอกนะ
จะตายอยู่แล้วยังปากดีอีก
ไม่เจียมตัว ภาพนี้มันหรือว่าจะเป็นผู้ฝึกเสียนในตำนานที่คนแก่ชอบเล่ากันนะโลกนี้อย่าบอกนะว่าสามารถบำเพ็ญเพียรได้นะฝ่ามือมารโลหิต
เพลงดาบกระบี่ปัดป้องเนี่ย
โอ้ยแรงเหลือเกิน อยู่ไม่ได้แล้วโว้ย เทพเสียนสู้กันเคราะห์กรรมตกที่ชาวบ้านซะงั้นถ้าโดนเขาแล้วก็อาจจะตายโดยที่ไม่รู้ตัวเลยต้องรีบหนีเฮ้ยเหนื่อย นะนั่นมันบ้านคนแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยต่อให้ทะลุมิติมาอยู่โลกฝึกตนใจคนก็คงไม่แตกต่างจากโลกก่อนคนที่นี่จะเป็นมิตรหรือศัตรูก็ยังไม่รู้คนที่นี่อาจจะดุร้ายเหมือนสัตว์ร้ายก็เป็นได้ต้องระวังนี่ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปช่างงดงาม ที่แท้ก็เป็นวัดที่ถูกทิ้งร้างไม่มีคนอยู่นี่เองนี่อะแฮมอะแฮมเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครเดินมาเฮ้ยนั่นมันคน ใครกันคือผู้ที่มาเยือนที่นี่เฮ้ยต้องตั้งการ์ดระวังอย่าแย่ละสิทะลุมิติมาก็ไม่มีอาวุธติดตัวเลยชิบเป๋งแล้วไงแต่จะว่าไปผู้ฝึกเซียนสองคนนั้นที่สู้กันอยู่ด้านนอกสะบั้นภูเขาสะเทือนซะขนาดนั้นผู้เฒ่าคนนี้กลับดูนิ่งสงบเขาอาจจะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ของยุคนี้ก็เป็นได้ถ้าได้เขามาเป็นอาจารย์แล้วก็เราก็จะมีผู้อุปถัมภ์มีคนให้พึ่งพาฉันไม่อยากจะหัวเดียวกระเทียมลีบอีกต่อไปแล้วกินอาหารไม่ครบสามมื้อก็ไม่อยากทำอีกแล้ววิ่งหนีไปทั่วเพื่อเอาชีวิตเราไปวันๆก็ไม่อยากจะทำอีกแล้วไม่อยากจะทำหาอะไรเลยอยากจะนอนอยู่บ้านไปวันๆคุกเข่าท่านผู้เฒ่าท่านคือผู้ฝึกเซียนในตำนานใช่หรือไม่ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถอะลูกหลานใครกันอายุอานามไม่น่าจะเกิน7 ถึง 8 ขวบดูทีวีมากไปละสิเนี่ยไม่ไหวไม่ไหวเด็กสมัยนี้ครอบครัวเจ้าล่ะผมไม่มีครอบครัวครับผมเป็นเด็กกำพร้า โชคไม่ดีเลยไฟฟ้าดันกระตุกอีกแล้วแต่ก็ยังพอมีโชคดีอยู่บ้างที่ช่วงเย็นๆนั้นไม่ค่อยจะร้อน พลังงานที่เขาปลดปล่อยออกมาลดลงแล้วแบบนี้เขาคงไม่คิดจะฆ่าฉันแล้วสินะแต่เขาก็กำลังลังเลว่าจะรับฉันเป็นศิษย์ดีหรือไม่สินะเนี่ยมนุษย์ที่อยู่ล่างภูเขามีความเป็นไปได้สูงมากว่าจะเป็นอันตรายเหมือนบนดวงดาวสีน้ำเงินไม่ว่ายังไงก็ตามต้องดึงดันอยู่ที่นี่ไม่อย่างนั้นรังเล็กๆนี้ไม่มีทางเติบโตขึ้นไปได้อย่างแน่นอนขอเพียงได้รับเรียนวิชาจากท่านได้โปรดสงเคราะห์ข้าด้วยข้าคือผู้ขี่กระเรียนป่าเสียนหยุนอีกไม่นานก็ต้องขึ้นสู่ภพเบื้องบนแล้วเห็นแก่เจ้าที่มีปราณและกระดูกอันวิเศษวาสนาบันดาลผ่านพบจะชี้แนะสักเล็กน้อยก็แล้วกันไงขอบคุณครับท่านอาจารย์น้ำเจ้าล่ะลิ้นโมครับไล่ออกไปตอนนี้คงไม่ปลอดภัยกล่อมมาไว้ก่อนดีกว่ารอให้พ่อแม่มารับดับชื่อของอาจารย์ล่ะครับข้ามีฉายาว่านักพรตเสวียนหยางนะว้าวแค่ชื่อก็ดูไร้กาจเลยครับท่านอาจารย์ อาจารย์ครับผมนั่งฝึกแบบนี้มาเดือนกว่าๆแล้วเมื่อไหร่จะสอนวรยุทธ์ให้ผมสักทีล่ะครับเอาอีกแล้วอาจารย์บอกแล้วไงว่าต้องรอเจ้าเรียนรู้วิธีการหายใจจนบรรลุมีหลิงซี่เสียก่อนจึงจะร่ำเรียนวรยุทธ์ได้นะตัวเองยังทำอะไรไม่เป็นเลยจะมีปัญญาที่ไหนไปสอนแล้วเนี่ยผมเรียนรู้จนมีหลิงชี่แล้วนี่ไงครับท่านอาจารย์แถมตอนนี้ถึงจะไม่ใช้วิธีการหายใจหลินชี่ในร่างกายก็เพิ่มขึ้นนะครับอาจารย์เฮ้ยอะไรกันฉันแค่สอนวิธีการหายใจให้เฉยๆนะแต่เขาดันบ่มเพาะหลินชี่ออกมาได้จริงๆฉันฝึกมาทั้งชีวิตฉันยังไม่มีไอ้ของแบบนี้เลยนะเนี่ยนะเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาคงหลอกต่อไปได้อีกไม่นานแล้วสินะคิดออกแล้วเอาหนังสือสองเล่มที่เก็บมาได้ให้เขาไปอาจจะถ่วงเวลาได้อีกสักระยะหนึ่งตำราโอสถวิชาสู่เทียนถูกหน้าอาจารย์ครับวิชาสถานโลกสองเล่มนี้ให้ผมจริงๆเหรอครับอาจารย์สิ่งที่อาจารย์สอนได้อยู่ในนั้นหมดแล้วหนทางที่เหลือเจ้าต้องพัฒนาด้วยการพึ่งพาตนเองขอบคุณครับท่านอาจารย์นี่รักที่สุดเลยนี่ นานขนาดนี้แล้วยังไม่มีใครมาตามหา คงเป็นเด็กกำพร้าจริงๆในช่วงชีวิตสุดท้ายของข้ามีเด็กคนนี้มาอยู่เป็นเพื่อนนับเป็นเรื่องที่ดีเหลือเกินเพียงแต่ว่าจิตใจของเขานั้นช่างใสซื่อลุ่มหลงในการฝึกเสียนอาจารย์ไม่อยู่แล้วเจ้าต้องดูแลตัวเองให้ดีนะศิษย์รักของข้า10 ปีต่อมาหลุมศพของนักพรตเสวียนหยางอาจารย์นับแต่ท่านขี่กระเรียนไปที่ตะวันตกเมื่อ2 ปีก่อนศิษย์ได้ตั้งใจฝึกฝนวิชาบัดนี้เข้าสู่ขั้นหยวนอิงแล้วตัดสินใจลงจากภูเขาไปสั่งสมประสบการณ์จึงมาเพื่อลาอาจารย์โดยเฉพาะอาจารย์บอกว่าแหวนหยกที่ทิ้งไว้นี้เป็นสัญลักษณ์ของนักพรตสวรรค์ผมจะรักษาเป็นอย่างดีศึกของผู้ฝึกเซียนเมื่อ10 ปีก่อนยังอยู่ในสมองของข้าไม่เสื่อมคลายโลกนี้มีแต่ผู้แข็งแกร่งมากมายนักถึงแม้ว่าการไปครั้งนี้จะยังแอบกลัวอยู่นิดหน่อยขั้นหยวนอิงไม่ได้สูงส่งนักแต่ถ้ายังอยากใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปนั้นก็ต้องเป็นผู้ที่แข็งแกร่งให้ได้3 นาทีต่อมาเหตุเมืองเทียนหยวนเฮ้ยตรงนั้นไอ้เหี้ยปอมศัตรูอยู่ตรงนั้นไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูยังไม่เห็นเลยเพื่อนกูอยู่ในป่า
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนกูกำลังไปช่วยกูไปช่วย
ไม่สัตว์รีบมาเลยเหี้ยกูจะแตกเลยสัตว์ไม่นะปอมกูแตกเลยโง่
คือ นี่จังของผม สวยจริงๆเลยอะ
ลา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  นี่ดาบเรื่องโลกาถล่มวินาศมหาคิงร้ายแรง กูนี่ทึ่งเลยพลังขั้นต่ำที่สุดในการบังคับกระบี่บินคือระดับจูจีแต่ในคนนี้ใช้ได้อย่างเรียบนิ่งอย่างกับเดินบนดินอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นระดับจินตานลำแสงดาบนั้นอย่างน้อยก็ต้องโยนอิงแล้วเฮ้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ยขนาดเด็กยังเก่งกว่ากูเลยตอน6 ขวบนั้นข้ายังเล่นโคลนอยู่เลยแต่เด็กคนนี้6 ขวบถึงขั้นโยนอิงแล้วแถมขี่กระบี่ตบไก่ซะด้วยโอ้ยสุดยอดพบเบื้องล่างนี้ช่างน่ากลัวยิ่งนัก สั่นเจ้าเข้าเลยเพิ่งระดับโยนอิงเราก็เลือกที่จะลงจากเขาแล้วเร็วเกินไปหรือเปล่านะจะตายไหมนะตูเฮ้พี่ชายมายืนอยู่นานแล้วนะจะเล่นไหมเนี่ยละเล่นอะไรอะเล่นผีผ้าห่มเหรอไม่ใช่โอ้ยคิดไปไกลแล้วนะคนภาคอะคิดไปไกลเลยนะเนี่ยนั้นเดี๋ยวตบเลยเจ๊ตบเลยนะเดี๋ยวผู้อาวุโสหญิงคนเช่นนี้มีมากมายหรือไม่อ๋อเซียนสาวนี่นี่นะเหรอประเภทนี้มีเยอะเลยล่ะตอนนี้ฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะมามากมายขนาดนั้นเลยหรือชิบหายละไม่น่ารอดละกูมีแต่ยอดฝีมือจริงๆด้วยต้องระวังตัวห้ามมีเรื่องกับใครไม่อย่างนั้นศพกูอนาถแท้นี่ที่นี่ราคาถูกนะเน็ตก็เร็วด้วยนะแถมยังมีเว็บอะไรอีกมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นเว็บโป๊นี่มีเยอะเลยนะสนใจไหม อยากหาเว็บอะไรก็หานะเหรองั้นเอาครับไงได้เลยขอบัตรประชาชนหน่อยสิ <laughs> นี่หน้าตาดูโง่ๆแต่ก็หล่อดีต้องแอบดูบัตรประชาชนหน่อยแล้วว่าบ้านอยู่แถวไหนแล้วก็ไปแอบเจอบ่อยๆไม่แน่ว่าเขาอาจจะได้กับเรา ยคิดไปไกลแล้วเนี่ยเจ๊เขินนะเจ๊เขินอย่าบัตรประชาชนนะอะไรล่ะนั่นผู้ฝึกเซียนของโลกนี้ต้องมีบัตรแสดงตัวตนด้วยหรือเอ๋หรือว่านายไม่มีหรอ ไม่มีก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ก็ต้องเพิ่มเงินเป็น2ชั่วโมงนะจ๊ะ20หยวนจ้าห้องนี้ค่อนข้างเป็นส่วนตัวนะนายอยู่ตรงนี้แล้วก็เล่นก่อนละกันนะถ้ามีคนมาขอตรวจบัตรก็หัวไวหน่อยละกันนะอย่าสร้างปัญหาฉันเลยนะไม่อยากมีปัญหาหน้าตาโง่ๆมาอยู่ด้วยมีปัญหาชัวร์พระเอกอย่างมึงขอบคุณผู้อาวุโส ว่าแต่เจ้าสิ่งนี้ใช้ยังไงโอ้ยอะไรล่ะเนี่ยมุกเก่าชะมัดเลยแกล้งทำให้ฉันสอนเพื่อที่จะได้ตีสนิทฉันละสิจะได้แต่เนื้อต้องตัวงี้ร้ายไม่เบานะเนี่ยเรานะเห็นแก่ที่นายหล่อเจ๊ยอมเล่นด้วยก็ได้นะ10 นาทีต่อมานี่ใช้เป็นแล้วใช่ไหมล่ะค่อยๆเล่นไปนะมีอะไรก็เรียกฉันด้วยล่ะครับต้องหาดูแล้วว่าผู้ฝึกเซียนของโลกนี้มีแบบไหนบ้างอุ้ยมีแต่สิ่งที่น่าค้นหาทั้งนั้นเลยเนี่ยเฮ้ยพรนี่พิมพ์แค่นี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์โอ้ยแม่เจ้าโอ้ยแข็งแกร่งและก็เกเรเหลือเกินโอ้ยมันอะไรจะมันจะบึกบึนขนาดนี้ แค่นี้เองเหรอด่านเคราะห์เซียน ใช่นี่ฉันเป็นแค่ลูกเจี๊ยบที่ผจญภัยในโลกกว้างอีกไม่นานก็ต้องถูกกระทืบจนตายใช่ไหมเนี่ยบึกบึนเหลือเกินกูตายแน่ทำไงดีกลับขึ้นเขาไปบำเพ็ญเพียรต่อก็แต่ว่าแบบนั้นมันก็ช้าอยู่ดีอะหนทางการฝึกเป็นเซียนยากเหมือนบินขึ้นสวรรค์เลยอะก่อนหน้านี้มีอาจารย์คอยชี้แนะแต่ตอนนี้อาจารย์ไม่อยู่แล้วทำไงดีวะเนี่ยง่ายจริงสิอาจารย์ไม่อยู่แล้วก็หาอาจารย์ใหม่แม่งเลยสิโอ้ยง่ายกว่าเยอะคนสมัยนี้ชอบแบ่งปันประสบการณ์กันลงในอินเทอร์เน็ตนะอาจจะมีคนที่ยอมชี้แนะเราก็เป็นได้ เมื่อกี้ผู้อาวุโสหญิงท่านนั้นบอกว่าใน TikTok มียอดฝีมืออยู่มากมายแถมยังช่วยฉันเปิดบัญชีแล้วด้วยไหนลองดูหน่อยสิ โอ้ยมียอดฝีมือที่ไร้กาจเต็มไปหมดเลยจริงๆด้วยอ่ะแถมยังมีคนมาชี้แนะแลกเปลี่ยนกันด้วยโอ้ยสุดยอดเลยเนี่ยเอาละลองถ่ายให้ยอดฝีมือเหล่านั้นมาแนะนำเราบ้างดีกว่า ชะแวบมึงมุมนี้ได้หรือยังนะเหลือมุมนี้วะสูด เท่สักหน่อย ชวิงยานี่ชวืบเก็บยอดฝีมือทุกท่านรบกวนรับชมการควบคุมพลังของข้าด้วยว่ามีปัญหาตรงไหนหรือว่าควรแก้ตรงไหนแล้วก็ ข้าน้อยนั้นเพิ่งจะฝึกเซียนตอนอายุ8 ขวบไม่ทราบว่ามันช้าไปหรือเปล่าขอรับ หวั่นไหว ได้หรือยังนะนี่เนี่ยไม่สนคลิกแม่งเลยจะมีคนดูไหมล่ะเนี่ยแล้วคนชี้แนะล่ะจะมีไหม
มีข้อความมาไอ้โง่รับด้วยไอ้โง่
เฮ้ยสหาย TikTok ฉันเพิ่งผ่านด่านเพราะมาฝึกเซียนตอนอายุ8 ขวบช้าไปสักหน่อยแต่ฉันสามารถชี้แนะนายได้นะเฮ้ยมีคนชี้แนะจริงด้วยขอขอบคุณเคล็ดวิชาแปลมั่วกันด้วยนะครับที่ให้ทางเรานั้นได้อ่านก่อนใครนะครับขอบคุณครับนี่ สักจวบหนึ่ง